เนี่ย ผมไม้ใกล้ปากรู้แล้วไม้ใคร
เตรียมมึงดูเวลาด้วย
สีอะไรครับ
นครบาลเราพี่ข้างหน้าใครอ่ะ
โอเค
ซ้ายซ้าย
เขาชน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 
เอาได้เอาเลยพี่เอาเลย
เขาชนเอาเลย
เอา
พี่ทางหนูลุกไม่ได้พี่
เล่นตัวยืนก่อนเล่นตัวยืนก่อนเล่นตัวยืนเยอะๆมึงเล่นตัวยืนเยอะๆตัวลบปล่อยไว้
นครบาลชุบด้วย
สมชุบเพื่อน
สวยครับสวยครับ อุ้ยโทษโทษสวยสวยตายแล้ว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 
ใครแคนใครแคน
ขอไว้แล้วหน่อย
ชุบเพื่อนอยู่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 กันไว้กันไว้ตรงละตรงนี้ตรงนี้
ไม่ทัน
ชุบอยู่ชุบอยู่เล่นไว้เล่นเลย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  สวยสวยสวย
ชุบอยู่ครับชุบครับผมชุบอยู่ครับผมชุบอยู่ครับ
ไอ้กูชุบกูชุบกูชุบ
ชุบเซฟตี้หน่อยชุบเซฟตี้หน่อย ชุบแล้ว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 เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
วิ่งไล่เพื่อนชุบเยอะๆเรื่อย ชุบเยอะๆชุบแล้วชุบแล้ว
บีบแล้วชุบ
ได้ชุบ
ไปเลยไปเลยพี่
ชุบได้ชุบนะ
มากูแทะ
เดินเดินเข้าวงเดินเดินเดินเข้าวงเยอะๆเดินเข้าวงเยอะ
ครบหน่อยครบหน่อย
ชุบเพื่อนชุบ
มีคนเกิดปะน่าจะมีคนเกิด
ไอ้ดิเร็ว
ชุบหัวส้มแล้ว
ๆๆข้างหลังข้างหลังมาเยอะ
มีไฟเร็ว
โทษครับโทษครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้มีคนชุบยัง
รวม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 รีไฟรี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 
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวกูยิงกดเองเดี๋ยวกูยิงกดเอง
ระเบิดสตัน
เดี๋ยวกูยิงกดเองไปเลยไปเลย
ไปขวาไปขวามาทางขวา
ดันขึ้นไปเยอะๆดันขึ้นไปเยอะๆเดี๋ยว
ขวาอ้อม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 เก็บเขาอ้อมเก็บเขาอย่าให้เขารีไฟ
ดันดันขึ้นไปเยอะๆนครบาล
เอ๊ะเห็นปืนไม่เจ้สวย
โอ้
โบไม่ตายโบไม่ตาย
กูชุบไอ้เลิฟอยู่กูชุบไอ้เลิฟอยู่นะ
เละแอบชุบได้ชุบ
มันเก็บฟรีอยู่นะกล่องอ่ะกูชุบไอ้เลิฟ
ตายตาย
ไอ้เลิฟไอ้เลิฟเกิด
ดันไปดันขึ้นไปนครบาลดันขึ้นไปเยอะ
เด้งหน่อยเละเด้งหน่อย
ตายตายตาย
เฮ้ย โทษเหรอพี่ ไม่แล้วคุณเดียวโยงหยุดแล้ว เฮ้ยระวังพี่ หายแล้ว โอ้กูเก็บเพื่อนหมด
วงบีบ
บอกแล้วว่าให้ไว้ใจไม้กัน
รีไฟรีไฟ
ๆหน่อยยิงให้อยู่ ข้างหลังข้างหลังปืนเขามี
มีขอบวง
โคสตี้
ตี้ไปเล่นไหมสตี้
สวย
F6ครับ
ไหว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 เพื่อนไหวเจอกู
ตายแล้วก็เดี๋ยวสวย
สวย พอเงียบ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 
จริงสวยจริง
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอโทษนะ
เอ้าปั๊มยาทำไมวะ โอ้รวยอีก
ฮะ1041